สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ฟาร์มเห็ดถั่งเช่านะครับนะยินดีต้อนรับทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาเข้าไปดูนะขั้นตอนต่างๆนะครับในการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่า แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีคำถามอะไรนะครับ สามารถสอบถามได้ทุก ๆคำถามเลยนะครับยินดีต้อนรับพวกเราทุกคนครับ
โอเคครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ครับผม
วันนี้นะคะ PSK จะพาทุกคนนั้นไป on tour นะคะ ฟาร์มเห็ดถั่งเช่า ฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และที่สำคัญค่ะ เป็นฟาร์มที่ได้มาตรฐานที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย เป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในพร้อมกับบทสัมภาษณ์กับท่านด็อกเตอร์โดยตรงกันไปเลยค่ะ และก็วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจของใครหลายคน แล้วก็คำถามที่ท่านผู้ชมได้ถามกันเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นไปลุยกันเลย ค่ะ
ส่วนกระปุกใหญ่เขาเรียกไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มันก็เป็นการฆ่าเชื้ออีก step หนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวก่อนจะเข้าข้างในเดี๋ยวไหนๆก็ผ่านข้างนอกแล้วนะครับผมจะเปิดตรงนี้ให้ดู อันนี้เราจะออกไปไม่ได้แล้วนะ เห็น หม้อนี้ที่กำลังเปิดอยู่ไหมครับ
ค่ะ
อันเนี้ย หม้อที่เราเห็นทั้งหมดเรียกหม้อนึ่งแรงดัน ภาษาอังกฤษเรียก autoclave นะเพราะเวลาเรานึ่งตัวขวดนะครับ เราต้องใช้อุณหภูมิ 120 องศาขึ้นไป เราจะไม่ใช้ ซึ้งนึ่ง 100 องศาไม่ได้ครับ เพราะว่าอุณหภูมิแรงดันข้างในออกเพื่อให้ข้างในข้างนอกเท่ากันแล้วถึงจะเปิดฝาได้
อ
นะครับ
ื
วิธีก็ใช้นึ่งประมาณเกือบๆ1ชั่วโมงครับ
ม
นะครับ พอนึ่งเสร็จแล้วเขาก็จะเอาขวดที่นึ่งแล้วเนี่ยนะครับ ที่เราใส่ข้าวแล้วเนี่ยนะเอาไปฆ่าเชื้อด้วย UV 1รอบ
ค่ะ
ที่นี่เราจะฆ่าเชื้อ2รอบครับ นึ่งด้วยอุณหภูมิ 121 องศา 1 รอบ แล้วก็ด้วยแสง UV อีก 1 ชั่วโมง double kill ครับที่นี่นะครับอัตราการติดเชื้อถามว่าถึงแม้เราทำขนาดนี้มันก็มีติดเชื้ออยู่แล้วครับ
อืม
1,000 ขวดจะติดเชื้อประมาณ 10 ขวด นะครับ ก็คือ100 ต่อ 1นะครับ เพราะเชื้อโรคเรามองไม่เห็น ด้วยตาเปล่าเรามองไม่เห็นครับ แต่ว่าเราทำไงให้มันหายไปเยอะที่สุดนะครับ อันนี้คือมาตรการของเรา เห็ดอบเห็ดคือ เวลาเราเก็บเห็ดออกมาจากขวดแล้วอ่ะ อันดับแรกเลยนะครับเราต้องผึ่งก่อนครับวิธีการผึ่งของที่นี่เราจะใช้ลม เราไม่สามารถเอาเห็ดเนี่ยไปตากแดดได้ไม่ได้นะครับ เห็ดของเราจะไม่เหมือนสมุนไพรตัวอื่น ไอ้พวกเราเก็บพวกตะไคร้พวกอะไรโอเคสมุนไพรทั่วๆไปมันสามารถไปตากแดดเพื่อให้แห้งได้แต่ที่นี่ไม่ได้ ครั้งแรกที่ผมทำผมก็ไม่รู้หรอกครับปลูกที่แรกเสร็จก็เอาไปตากแดดทีนี้รังสี
อืม
UV อ่ะมันทำลายสารฤทธิ์เหลือ เกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยเป็นศูนย์เลย นะครับเพราะนั้น เห็ดถั่งเช่าจะเป็นเห็ดที่ไม่สามารถตากแดดได้ สารอาหารจะถูก UV ทำลายจนเกลี้ยงเลย
อืม
ต้องผึ่งลมผึ่งลมเสร็จพอ เขาแห้งนะครับ1วันแล้วก็มาใส่ตู้อบ ตู้อบที่ใช้นะครับตู้สี่เหลี่ยมเนี่ย เพราะนั้นใช้อุณหภูมิแค่70เท่ากับที่เราไปอบซาวน่าอุณหภูมิเดียวกัน นะครับอุณหภูมิต่ำแต่ว่าเวลาก็ต้องใช้นานขึ้นใช้4ชั่วโมงในการอบ
ค่ะ
นะครับแห้งแล้วเราถึงจะมาบดเป็นผงแล้วค่อยเอาผงส่งโรงงานไปบรรจุแคปซูลอีกที
อืม
ขั้นตอนประมาณนี้
โอเค เอาเข้ามาถ่าย
เดี๋ยวเชิญ ครับหัวใจหลักเลยห้องนี้เลยก็เรียกห้องแลบครับผมใช้ว่า lab room นะครับเพราะว่าในทุกๆขั้นตอนในการทำถั่งเช่าจะต้องทำในห้องนี้เท่านั้นคือว่าในฟาร์มห้องนี้สะอาดที่สุด แล้วจะสวนสะอาดสุดแต่ในตู้จะต้องไม่มี
อ
นะครับ
ืม
เดี๋ยวเชิญนะครับ เรานึ่งเสร็จนะครับเราจะมาเรียงใส่ในตู้นี้แล้วก็เปิด UV 1 ชั่วโมงเต็มๆครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อรอบที่2ครับนี่ก็คือวิธีการที่ว่า double kill ฆ่าเชื้อ2รอบ นะครับไม่งั้นไม่หมดครับเชื้อโรคมันเยอะนะครับตายเกลี้ยง ส่วนด้านบนนะครับตรงนี้ที่ท่านเห็นนะครับอันนี้เขาเรียกเชื้อเห็ดถั่งเช่า นะครับที่นี่เราจะมีการทำเชื้อเองตั้งแต่ขั้นตอนเลยตั้งแต่แรกเลยเชื้อตัวนี้ใช้เวลาอย่างน้อยๆประมาณ1เดือนนะครับ นะพอเชื้อสมบูรณ์แล้วเราถึงจะเอาสลิงดูดเชื้อตัวนี้มาแล้วก็ไปหยอดบนข้าว
อันนี้เราใช้ข้าวอะไรอะค่ะ
ข้าวที่ใช้เนี่ยสังเกตไหมสีน้ำตาลคือข้าวกล้อง
ค่ะ
ข้าวกล้องเราจะว่าสารอาหารมันเยอะกว่าข้าวขาว นะเพราะฉะนั้นข้าวกล้องที่ใช้เราใช้ข้าวกล้องหอมมะลิ นะครับ
อืม
ความที่เป็นหอมมะลิมันหอม นะกลิ่นทางสังเกตไหมกลิ่นถั่งเช่าทำไมเรากินแล้วมันหอมนะครับส่วนหนึ่งมันมาจากตัวข้าวที่เป็นข้าวหอมมะลิ นะครับเราไม่ได้แต่งสีเราไม่ได้แต่งกลิ่นนั่นคือกลิ่นธรรมชาติของเขา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ตัวเชื้อนะจะเป็นเหมือนคล้ายๆเม็ดสาคูเล็กๆสังเกตดู นะครับแต่ไม่ได้แข็งนะครับพวกนี้ตีมันก็แตกหมดแล้วครับเพราะว่าเชื้อพวกนี้จะต้องไม่แข็ง นะเขาเรียกเชื้อเหลวนะครับ
อืม
ครับนี่คือเครื่องเขย่า จะอยู่ในเครื่องนี้7วันเต็มๆครับก็คือ24ชั่วโมงเลย นะครับสาเหตุที่ต้องเขย่าเพราะอะไรถ้าเราไม่เขย่าเนื้อเยื่อจะไม่เกิดการแตกตัวโอเคไหมครับ นะ เนี่ยครับอยู่เงี้ย7วัน วัน นะพออันนั้นประมาณวัน2วันครับอันนี้ 4-5 วันแล้ว
ค่ะ
สีจะต่างกันครับเพราะว่ามันจะเริ่มเป็นเม็ดละเริ่มเป็นเหมือนเม็ดสาคูเล็กๆครับ
ค่ะ
นี่คือเชื้อที่เราเขย่าแล้ว7วันนะครับนะที่อยู่ด้านบน เราเปิดแผ่นช่องเนี้ย พวกเราไม่ต้องไปซีเรียสว่าทั้งไอตัวเชื้อโรคจะเข้าไหมไม่นะครับเพราะว่าด้านบนจะมีพัดลมเป่าออก ข้างบนมันจะมีกรองอากาศเห็นไหมครับ200ไมครอนนะครับแผ่นกรองเนี้ย
ค่ะ
เพราะนั้นมันจะกรองอากาศแล้วก็ดันลมออกมาเชื้อโรคมันจะวิ่งสวนลมเข้าไปไม่ได้ครับ
อ๋อ
<laughs> เพราะไอ้ตรงที่เรายืนเนี่ยนะ อาจจะมีเชื้อโรคแต่ในตู้จะต้องไม่มีนะครับเพราะนั้นจะต้องสอดมือเข้าไปเท่านั้น เราปิด UV ก่อนนะครับ แล้วก็เปิดไฟ เชื้อถั่งเช่านะครับนะก็ใช้สลิง นะครับ ด้วยตัวขวดมันลึกนะครับเราก็ไม่ต้องอะไรมากครับหลอดที่ท่านเห็นก็ต่อหลอดลงไปนะฮะ ดูดขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้อยู่ที่ความชำนาญนะครับเพราะอะไรครับนะยิ่งเราใช้เวลาน้อยมากขึ้นเท่าไหร่โอกาสการติดเชื้อยิ่งน้อยลงครับ ถ้าอย่างบางคนใหม่ๆก็จะใช้เวลานานโอกาสการติดเชื้อก็จะเยอะ วิธีการหยอด วนเป็นก้นหอยนะครับนะเลขหนึ่งไทยนั่นแหละ นะครับนะถ้าเราหยอดทั่วเวลาขึ้นมันก็จะขึ้นทั่วครับ ถ้าเราหยอดไม่ทั่วเวลาขึ้นมันก็เป็นกระจุก <laughs> นะเรียบร้อยครับเนี่ยเสร็จแล้ว1ขวดนะก็หยอดไปเรื่อยๆนะ ใช้ความชำนาญนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วขวดที่หยอดพวกนี้เราก็จะไว้ในห้องมืดนะครับให้เขาสร้างเส้นใย7วัน
อืม
ก็หยอดไปเรื่อยๆ นั้นสำคัญที่สุดเลยต้องหยอดในตู้เท่านั้นครับเนี่ยเรามาหยอดตรงที่เราคุยกันก็ไม่ได้นะเพราะในนี้เชื้อโรคจะเยอะกว่าข้างใน นะครับ หยอด สำคัญที่สุดเลยเยอะๆก็สกปรกแต่ว่าที่นี้ถือว่าเยอะเยอะตรงที่ว่าเราได้ปริมาณเยอะนะ ใน 1,000 ขวดเราติดเชื้อ10 ขวดก็เท่ากับว่า100 ขวดติดเชื้อขวดนึงถือว่าเยอะมากนะครับที่อื่นเนี่ยเท่าที่ดูเขาได้ประมาณ 60-70% กันเท่านั้นเองเขาไม่เคยได้ถึง 99% เหมือนเรา นะครับเพราะว่าของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราฆ่าเชื้อทั้ง2รอบ นะครับแล้วเดี๋ยวตอนในห้องจะมีเรื่องของการคลีนนิ่งอีกนะในแต่ละวันนะครับนะ2 เดือนที่เราหยอดเชื้อแล้วเราให้แสงแล้วเนี่ยแต่ละวันจะมีเจ้าที่เข้าไปคลีนนิ่ง เราเอาขวดนะครับฆ่ารังสี UV ไว้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ เราจะดูดเชื้อแล้วหยอดถูกไหมครับดูดเชื้อเสร็จมาหยอดบนข้าวพอหยอดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องเอาไว้ในห้องมืดเนี่ย7
ค่ะ
วัน เพื่อให้ตัวถั่งเช่าเขาสร้างเส้นใยหรือถ้าภาษาพวกเราง่ายคือสร้างอาณาจักร นะครับอาณาจักรหมายความว่าไงหมายความว่าคือเราต้องเข้าใจว่าถั่งเช่าเนี่ยหรือเห็ดเนี่ยพืชตระกูลเห็ดเนี่ยนะครับหรืออะไรก็ตามที่สืบพันธุ์ด้วยการใช้สปอร์พืชพวกนี้เขาเรียกพืชชั้นต่ำนะครับจะไม่ใช่พืชพวกใบเขียวที่มีสารคลอโรฟิลล์ไม่ใช่ซึ่งพืชพวกนี้เขาจะสร้างอาณาจักรอาณาจักรหมายความว่าเหมือนเรายกตัวอย่างเช่นถ้าเราหุงข้าวทิ้งไว้สัก 3-4 วัน ทำไมลาดำขึ้นเต็มหม้อข้าวพวกเราเนี่ย
อืม
ข้าวบูดข้าวเน่าไอ้ลาดำที่ขึ้นคือเขาสร้างอาณาจักรไว้ครับว่านั่นคืออาหารของเขา ถั่งเช่าก็เหมือนกันเขาจะต้องสร้างอาณาจักรว่าเนี่ยอาหารของเขาเหมือนกันแต่ว่า ตัวถั่งเช่าอาณาจักรของเขาจะเป็นเส้นใยสีขาวไม่ใช่เส้นใยสีดำเหมือนหม้อหุงข้าวที่เราหุงทิ้งไว้ โอเคไหมครับซึ่งจะต้องอยู่ในห้องมืดเนี่ย7 วันเพื่อสร้างอาณาจักรและเส้นใยของเขา ถั่งเช่าจะรอดจะเป็นจะตายอยู่ในห้องเนี่ยครับ ถ้าเราทำไม่สะอาดแน่นอนครับเราหุงข้าวทิ้งไว้เหมือนเราหุงข้าวทิ้งไว้อะ3-4 วันลาดำขึ้นครับ
ค่ะ
ถ้าเราทำไม่สะอาดลาจะขึ้นทันทีครับแต่ถ้าทำสะอาดจะไม่มีลาดำขึ้นเลย จะมีแต่เส้นใยสีขาวของถั่งเช่าที่มันสร้างไว้นะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องเขาไปหยิบตัวอย่างมาให้ดูสักขวด ห้องนี้จะอาจจะต้องสะอาดนิดนึงนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ
โอ้
พอเราหยอดเชื้อแล้วเนี่ย ถั่งเช่าเขาจะสร้างเส้นใยสีขาวคุมเลยนี่คืออาณาจักรของเขาว่านี่คืออาหารของเขา นะครับอย่างเงี้ยพอคุมครบเรียบร้อยแล้วเราก็จะย้ายขวดเนี้ยไปให้แสงอีกทีหนึ่งโอเคไหมครับเราไม่สามารถหยอดเชื้อแล้วให้แสงได้เลย มันข้ามขั้นตอนครับเขายังไม่สร้างอาณาจักรเลยเขาก็ไม่โตครับเขาจะไม่แทงต้นขึ้นมานะครับ step เขาต้องสร้างเส้นใยก่อนแล้วถึงจะแทงต้นนะครับสีขาวนี่คือมันไม่โดนแสงครับมันกลายเป็นสีขาวแต่ถ้าโดนแสงครับจะเกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชก็จะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีส้มโอเคไหมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในห้องอีกทีหนึ่ง อายุของเขาตั้งแต่วันที่หยอดจนถึงวันเก็บเกี่ยวคือ60 วันโอเคไหมครับอ่ะเดี๋ยวเชิญห้องนี้ครับ เข้าไปเลยครับเข้าได้ แสง ทำไมถึงต้องเป็นแสงสีชมพูอธิบายก่อน แสงแต่ละชนิดนะครับแต่ละสีสเปกตรัมมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะพืชแต่ละชนิดเขาก็ต้องการแสงไม่เหมือนกันเหมือนกันถ้าเป็นพืชสีเขียวที่เป็นสารคลอโรฟิลล์พืชใบสีเขียวทั่วไปเอานะเขาจะต้องการแสงอย่างหนึ่ง นะตัวถั่งเช่าเองนะครับเขาไม่ใช่พืชสีเขียวเพราะนั้นเขาก็ต้องการสเปกตรัมของแสงอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันเกิดจากการทดลองครับว่าสีไหนที่ถั่งเช่าชอบ
ค่ะ
จริงๆแสงเราสังเกตไหมสีรุ้งมี7สี ผมก็ลองทุกสีครับแต่จบแล้วสีนี้ดีสุด
อืม
นะครับเพราะนั้นนี้เกิดจากการทดลองนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูนะครับในนี้ก็จะมีหลายๆรุ่นว่าง่ายๆนะครับนะมีทั้งสีขาวนะมีทั้งสีทองนะครับส่วนพวกนี้
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เราพยายามวิจัยขึ้นมาใหม่ จะสังเกตว่าลำต้นน่ะมันจะไม่เหมือนกับสายพันธุ์สีทองทั่วไปเห็นไหมครับ เขาจะอวบกว่า
ค่ะ
นะครับต้นเขาจะใหญ่กว่านะครับก็เราจะทดลองไปเรื่อยเพราะว่าตอนนี้สายพันธุ์นะถามว่าเยอะไหมที่เนี่ยมีไม่ต่ำกว่า20สายพันธุ์ ที่ยังวิจัยอยู่ยังไม่จบ
ค่ะ
นะตัวไหนที่วิจัยเสร็จวิจัยจบแล้วเราก็ค่อยๆจดลิขสิทธิ์ไปเรื่อยๆครับนะตอนนี้เราที่จดไว้มีประมาณ4สายพันธุ์มีสีขาวมีไฮบริดมีฟิวชั่นนะแล้วก็อีกเป็น10 10ที่ยังวิจัยอยู่เยอะมากนะครับ ส่วนอันนี้ก็อีกเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับจะสังเกตว่าต้นสีขาวแต่ว่ารากสีทองนะรากก็คือตัวฐานรากนะครับจะไม่เหมือนกันส่วนอันนี้จะเป็นสีขาวล้วนนะครับตัวนี้ นะครับก็จะเป็นสอง
อันนี้ สีขาวล้วนนี้อายุประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้เพิ่งไม่ถึง2อาทิตย์ครับ
อ๋อ
ตัวนี้ นะครับ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์มากครับอยู่ในห้องนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน นะครับจะสังเกตว่ามันค่อนข้างเยอะครับสายพันธุ์มันจะคือถ้าเรามองด้วยตาเปล่าอ่ะมันจะไม่ค่อยเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะครับแต่ว่าตัวที่สำคัญสุดคือตัวสารที่อยู่ข้างในมัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าผมอยากให้พวกเรามองว่าถึงแม้ว่าเราจะทำสายพันธุ์ออกมาเยอะแยะมากมายก็ตามนะครับสุดท้ายแล้วเรากินถั่งเช่าสิ่งที่เราต้องการถั่งเช่าคือสารอยู่ในถั่งเช่า
ค่ะ
เราไม่สนใจว่ามันจะเป็นสีอะไรถูกไหมครับแต่ว่าโอเคมันแยกด้วยตาเปล่าโอเคแยกสีนู้นสีนี้สีนั้นแต่สุดท้ายแล้วเราต้องการสารอยู่ในถั่งเช่า นะครับ
อื ม โอ้โฮ แล้วอย่างต้น เริ่มจะยาวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อัตราการยาว1อาทิตย์1เซน
1อาทิตย์1 เซน
ใช่ครับ อย่างอันนี้ก็รวมๆประมาณเกือบ2อาทิตย์ได้นะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ2อาทิตย์นะอันนี้ก็เดือนกว่า นะครับนะ4เซนกว่า5เซนก็ประมาณเดือนนิดๆแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าครบ2เดือนมันก็จะยาวสุดเลยครับไม่รู้ว่าน่าจะเก็บบางทีถ้าเก็บ หมดแล้วอันนี้ยังเหลืออยู่นิดนึงเนี่ยครับ2เดือนจะเป็นแบบนี้ประมาณ8เซนโดยประมาณ
อื มแล้วการคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นไง
การคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์นะครับง่ายๆครับทุกคนนะครับไม่มีอะไรเลยการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์อย่างสมมติอย่างขวดเนี้ยนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสครับเอาต้นที่ยาวที่สุดไว้ต้นเดียวพอในขวดจะมี20
ค่ะ
30 40ต้นไม่ต้องสนใจฮะเอาต้นเดียว นะครับต้นที่ยาวที่สุดทำไมเลือกต้นยาวที่สุดเพราะว่าถ้าเราเลือกต้นสั้นรุ่นต่อไปมันจะสั้นลงสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆครับ
ค่ะ
มันเป็นไปตามพ่อแม่พันธุ์ของมันเพราะฉะนั้นเราเน้นต้นยาวที่สุดเอาต้นเดียวนะครับเดี๋ยว
อ๋อ ค่ะ
จะมีขั้นตอนวิธีการว่าการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์และการหั่นกันอะไรเนี่ยยังไงเดี๋ยวผมไปทำให้อยู่ที่ห้องแลบแล้วกันนะครับเดี๋ยวทำให้ดู
ค่ะได้ค่ะ
นะแต่นี้การคัดเลือกคือเอาต้นยาวสุดครับเล็งไว้เลยครับถูกใจต้นไหนเอาต้นเดียวพอ นะครับนี่คือวิธีการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ แต่ปกติขวดที่เป็นพ่อแม่พันธุ์อ่ะผมจะแยกไว้ต่างหากครับ
ค่ะ
เราจะแยกแต่บางทีมัน เราจะเห็นแววเขาตั้งแต่เล็กๆเลยครับตั้งแต่ขวดประมาณนี้เราเห็นแววแล้วเราแยกไว้เลยขวดนี้เราทำพ่อแม่พันธุ์คือ หลักการที่เนี่ยผมต้องเรียนพวกเราว่าในการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์เนี่ยสังเกตง่ายนะครับต้นเดียวเนี่ยสามารถขยายได้ 50,000 ขวด
อื้อฮือ
เพราะหลักการที่เราใช้วิธีการเคาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเห็นไหมเนื้อเยื่อที่เราเขย่าเขย่าเขย่า
ค่ะ
ต้นเดียวได้ 50,000 ถ้าเราเลี้ยงแสนขวดเราใช้แค่2ต้นเอง
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นที่นี่พ่อแม่พันธุ์เราไม่ได้ใช้เยอะ
ค่ะโอ
นะครับ
้ คุ้มค่ามาก
แต่ว่าในแต่ละปีเราปลูกประมาณ 20 ล้านขวด ในแต่ละปี
20 ล้านขวด
ใช่ครับ เพราะเราส่งออก
ค่ะ
ครับ
ส่งออกปีนี้นะคะ เข้าสู่ปีที่ 9 แล้ว
ใช่ครับ 9 ปีละ
อืม
อันนี้ก็คร่าวๆนะประมาณนี้
ค่ะ
แต่ละสายพันธุ์ก็เดี๋ยวให้กล้องเราอินเสิร์ตดูได้ครับนะ
แล้วก็มีคำถามค่ะท่านดรถามว่าแล้วระหว่างถั่งเช่าแบบธรรมชาติอะถั่งเช่าทิเบตอย่างเงี้ยค่ะกับถั่งเช่าของเราถั่งเช่าสีทองเนี่ยมีข้อแตกต่างกันยังไงคะ
แตกต่างกันเยอะนะอันดับแรกเลยนะครับนะ ถั่งเช่าทิเบตที่เราเห็น ตามทั่วๆไปตามภาพตามข่าวต่างๆมันจะเป็นเหมือนเป็นตัวหนอนนั่นคือถั่งเช่าที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่มีใครไปปลูกมันนะเกิดเองตามธรรมชาติด้วยสภาพแวดล้อมนะครับถั่งเช่าทิเบตนะครับที่เรียกว่าทิเบตเพราะมันอยู่บนเทือกเขาทิเบตเขาก็เรียกตามถิ่นกำเนิดนะซึ่งถั่งเช่าตัวนี้นะครับหนึ่งเลยคือมันอยู่ที่ความสูงจากน้ำทะเลประมาณ
ค่ะ
15,000 ฟุต อุณหภูมิที่มันเติบโตได้เองตามธรรมชาติคือ 2-25 องศา นะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงอยู่บนเขา เพราะถ้าอุณหภูมิเกิน
ค่ะ
25 ตายครับอย่างในห้องเนี่ยเหมือนกันถ้าอุณหภูมิเกิน
อ
25 ตายหมดเลยื
ม
นะครับถั่งเช่าอยู่ไม่ได้นะอุณหภูมิต้องไม่เกิน 25 26 27 28 ก็ไม่ได้นะครับ นะแต่นี้ความแตกต่างระหว่างของเรากับตัวถังตัวธรรมชาตินะครับถั่งเช่าทิเบตต่างกันด้วยของเขาเรียกว่าอาหารที่ใช้ในการเลี้ยง ถั่งเช่าทิเบตที่เราเห็นตัวหนอนเนี่ยต้องอธิบายพวกเราว่าตัวหนอนไม่ใช่เห็ดนะครับหลายๆคนยังมองว่าเฮ้ยตัวหนอนมันคือเห็ดจริงไม่ใช่ ตัวหนอนที่เราเห็นเนี่ยถั่งเช่าทิเบตเนี่ยเป็นแค่ซากอาหารของเห็ดเท่านั้น เพราะว่าตัวเห็ดใช้โปรตีนจากหนอนในการเจริญเติบโตพูดง่ายอาหารของเห็ดถั่งเช่าคือโปรตีน
ค่ะ ค่ะ
ถั่งเช่าไปอาศัยโปรตีนจากหนอนก็สมมติจิ้งหรีดกินก็อาศัยโปรตีนจิ้งหรีดในการเติบโตแค่นั้นเองนะแต่ของเราเนี่ยเราไม่ใช้หนอนเราไม่ใช้สัตว์อะไรเลยนะเราใช้ที่เห็นเมื่อกี้เราใช้ข้าวพูดง่ายเราใช้โปรตีนจากพืชแทนโปรตีนจากสัตว์
ค่ะ
นะก็ถั่งเช่าก็สามารถเจริญเติบโตได้เหมือนกันนะนี่คือความแตกต่าง
อืม
นะครับ
ถ้างั้นหมายความว่าในเรื่องของคุณค่าทางอาหารเรายังสามารถควบคุมได้มากกว่าแบบธรรมชาติ
ใช่ครับ อาหารที่เราใส่นะครับเมื่อกี้เราเห็นแล้วมีข้าวจริงๆไม่ใช่มีแค่ข้าวนะ
ค่ะ
ยังมีสารอาหารตัวอื่นที่เราใส่อีกมีพวกมีข้าวโพดด้วย
ค่ะ
นะครับมีวิตามินนะครับที่เราใส่เพิ่มเข้าไปนะครับนะมีพวกบางรุ่นเราก็ทดลองใช้พวกลูกยอใช้พวกอะไรพวกนี้ใส่ก็คือพูดง่ายมันมีสารอาหารอื่นเยอะแยะอีกมากมายที่เราใส่เข้าไป นะครับ
ค่ะ
นะหรือถ้าเปรียบเทียบคนก็เหมือนโต๊ะจีนโต๊ะหนึ่งครับนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อาหารมาอุดมสมบูรณ์นะครับความสมบูรณ์ของถั่งเช่า ก็เปลี่ยนเช่นกัน
อืม
ครับผมถึงบอกว่าสำคัญสุดคือการเลี้ยงเพราะการเลี้ยงแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับนะคุณภาพก็จะแตกต่างกัน นะอยู่ที่อาหารด้วยอยู่ที่เรื่องของอุณหภูมินะครับปัจจัยจะมีอยู่อุณหภูมิความชื้นแสงอันนี้สำคัญ
ค่ะ
ที่อื่นอาจจะใช้ไม่ใช่แสงสีชมพูก็ได้ใช้แสงสีอื่นนะอุณหภูมิที่อื่นผมไม่รู้ใช้เท่าไหร่ของเราเนี่ย18 องศาที่อื่นอาจจะใช้ 20 22 ก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะไม่เหมือนกัน
อืมและนี่แหละค่ะทุกท่านคะคือเหตุผลที่ว่าทำไมนะคะที่นี่ถึงเป็นที่เดียวเท่านั้นที่ได้มาตรฐาน ISO นะคะเพราะว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาตรฐานฮาลาลด้วยเพราะว่าของเราเป็นสารสกัดธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะเป็นพืชทั้งหมดเลยในการเพาะเลี้ยงเพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่ได้มาตรฐานฮาลาลนั่นเองค่ะและหลังจากนี้ค่ะในช่วงนี้เลยนะคะเราได้มีการในเรื่องของการวิจัยการพัฒนาอะไรยังไงบ้างคะ
โอเคสำหรับงานวิจัยนะครับฟาร์มเราเนี่ยผมพูดง่ายคือเป็นฟาร์มเดียวนะครับนะอาจจะในประเทศไทยด้วยซ้ำไปที่มีการลงนาม MOU กับมหาวิทยาลัยเรื่องของงานวิจัยนะตอนนี้เราลงนาม
ค่ะ
MOU อยู่ทั้งหมด2ฉบับด้วยกันฉบับแรกนะครับกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ กับอันที่2ก็คือเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคลอง6จังหวัดปทุมธานีนะเพราะนั้นก็จะมีงานวิจัยกับ2มหาวิทยาลัยนี้
อืม
นะครับนะในการพัฒนางานวิจัยจะมี2เรื่องครับ1วิจัยเรื่องราวของสายพันธุ์นะสายพันธุ์เนี่ยอย่างที่บอกว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยนะคุณภาพมันไม่เหมือนกันนะเพราะนั้นยิ่งเราวิจัยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสายพันธุ์ก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเพราะนั้นคุณภาพก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับกับเรื่องที่2นอกจากวิจัยสายพันธุ์แล้วคือวิจัยผลิตภัณฑ์ด้วยเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่เกิดขึ้นจะต้องผ่านงานวิจัยมาก่อนนะไม่สามารถที่จะเอามาเสร็จจะมาผลิตนู่นนี่นั่นได้เลยทำไม่ได้ครับนะเพราะใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
MOU เขาระบุชัดเจนว่าจะต้องผ่านงานวิจัยอย่างน้อย 80% ถึงจะสามารถเอามาทำผลิตภัณฑ์ได้
อื ม นั่นหมายความว่ากว่าจะมาเป็น Cordy Plus เนี่ยนะคะก็ต้องมีงานวิจัยมีการวิจัยมาก่อนแล้วนะคะถึงจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ My Cordy Plus ได้นี่นะคะ เพราะฉะนั้นด้วยมาตรฐาน ISO มาตรฐานฮาลาลและก็งานวิจัยที่ทำ MOU ร่วมกับมหาวิทยาลัยถึง2สถาบันด้วยกันนะตอนนี้ก็คือสามารถที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้เลยว่าสามารถที่จะทานผลิตภัณฑ์ My Cordy Plus ได้อย่างปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องกลัวข่าวกระแสเนอะใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าพูดถึงในโลกโซเชียลเนี่ยก็จะมีกระแสตีกลับในเรื่องของถั่งเช่าสีทองถูกไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
ว่าเนี่ยถั่งเช่าสีทองทานไปแล้วอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับค่าไตนะทำให้ไตเสื่อมไตพังอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงคะ
ครับ คือตัวนั้นผมต้องเรียนว่าในตลาดเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีถั่งเช่าเยอะแยะมากมายเป็นร้อยๆยี่ห้อเลย
ค่ะ
ที่ขายอยู่ในบ้านเรานะครับซึ่งส่วนใหญ่ผมบอกได้เลยว่า 90% เป็นถั่งเช่าที่นำเข้าจากต่างประเทศ
อ
เพืราะฉะนั้นพวกเราลองมองภาพดูว่า
ม
คนที่เป็นผู้ประกอบการที่เขานำเข้าถั่งเช่าจากต่างประเทศแน่นอนครับทุกอย่างมันต้องมีทั้งของดีและของไม่ดีนะคนนำเข้าจากถั่งเช่านำเข้าถั่งเช่าต่างประเทศมานะครับคุณภาพพวกเราลองเดาว่าเป็นยังไง แน่นอนครับส่วนใหญ่จะไม่มีใครนำเข้าของคุณภาพดีมาขายหรอกในมุมผมนะเพราะอะไรครับคุณต้องมาสร้างแบรนด์คุณต้องเอามาผลิตนู่นนี่นั่นคุณ เอาของแพงมาโอกาสคุณจะสู้ที่อื่นมันก็ยากถูกไหมครับเพราะฉะนั้น เดาได้เลยว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นคุณภาพต่ำ
ค่ะ
ถามว่าถั่งเช่าคุณภาพต่ำพวกเราคิดว่าราคาเป็นยังไงบ้างแน่นอนครับราคาคุณภาพมันไม่ได้หนีกันหรอกถูกไหมครับของถูกคุณภาพมันก็ต่ำพอเอามาทำแบรนด์เวลาพวกเราไปกินถั่งเช่าพวกนั้นเนี่ยนะโอกาสที่จะเป็นเรื่องของอย่าว่าแต่ไตเลยแทบจะทุกส่วนในร่างกายมันแทบจะไม่มีผลดีเลยเพราะคุณภาพมันไม่ได้เราต้องเข้าใจนะครับว่าในตัวถั่งเช่าเนี่ยนะพวกเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีสารออกฤทธิ์ทั้งหมด21ชนิด
ค่ะ
สารออกฤทธิ์ทางยาทั้งหมด21ชนิดเนี่ยถ้าสมมติสารมันต่ำถามว่าได้ผลไหมแน่นอนครับมันไม่ได้ผลแน่นอนเหมือนเรากินยาที่ไม่ครบโดส ถูกไหมครับโอกาสได้ผลก็ยาก นะครับเพราะฉะนั้นจุดแรกเลยนะเนี่ยคือสิ่งที่แตกต่างว่าทำไมเราทานถั่งเช่าที่เป็น
ค่ะ
คุณภาพไม่ได้นะครับนะมันถึงมีผลต่อตับต่อไตในร่างกายของพวกเรา แต่ถ้าเกิดถั่งเช่าที่มีคุณภาพอย่าว่าแต่ตับเลยครับทุกอย่างในร่างกายคุณดีขึ้นหมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าหัวใจหลักของถั่งเช่าเลยมันไปปรับเรื่องของระบบการไหลเวียนของเลือดนั้นเราลองนึกครับว่าสุขภาพเราเนี่ยถ้าเลือดดีสุขภาพเราก็ดีถ้าเลือดแย่สุขภาพเราก็แย่ถูกไหมครับ
ค่ะ
ไปปรับเรื่องเลือดไปปรับแต่ละระบบอันไหนเกินมันก็ไปลดอันไหนขาดมันก็ไปเติม
อืม
นะครับนะเพราะฉะนั้นสารทุกตัวในถั่งเช่า21ตัวเนี่ยเวลาเราทานแล้วเนี่ยแต่ละตัวมันจะมีหน้าที่ใครหน้าที่มัน
ค่ะ
สารแต่ตัวมันจะไม่ทำหน้าที่จากคือจะไม่ทำเกินหน้าที่ของมันไว้ง่ายไอ้ตัวไหนไปเลือดก็ไปเลือดตัวไหนไประบบทางหายใจก็หายใจตัวไหนไปเอาสารพิษออกก็ไปสารพิษออกนั่นแต่ตัวทำหน้าที่ของมันครับเราอยู่ในร่างกายของเรา
ค่ะ อืมโอเคค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะก็คงจะไขข้อกระจ่างของหลายๆท่านกันแล้วนะคะกับเรื่องของค่าไตนะคะเพราะว่านอกจากจะมีหลายท่านนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับไตอยู่รับประทาน My Cordy Plus ไปแล้วมีค่าไตที่ดีขึ้นไว้เดี๋ยวจะเอาเคสรีวิวนะคะเป็นคลิปวิดีโอมาฝากกับทุกคนเสริมทับกันไปด้วยค่ะวันนี้เราก็ได้ฟังจากท่านดรยืนยันการันตีนะคะเพื่อที่จะให้ทุกท่านนะคะได้มั่นใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ My Cordy Plus ได้เลยค่ะด้วยมาตรฐานที่เราได้รับนะคะใบ cert ต่างๆที่เราได้รับปลอดภัยหายห่วงค่ะ โอเค
พักนะเราจะมีการปิดแอร์วันหนึ่งสองรอบเช้ากับเย็นนะเพื่อเป็นการพักแอร์ด้วยแล้วก็เป็นการเขาเรียกสร้าง condense เราสังเกตว่าในขวดเราจะไม่เคยเปิดฝาแล้วไปเติมน้ำทำไม่ได้นะครับนะบอกว่าเราลดน้ำยังไงคือถั่งเช่าจะไม่มีการลดน้ำเราใช้วิธีการสร้าง condense สังเกตว่าในขวดเนี่ยมีน้ำอยู่ในขวดเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิหรือความชื้นข้างในเนี่ยกับข้างนอกจะไม่เท่ากัน นะครับวิธีการทำ condense เหมือนเวลาเรา เอาน้ำเย็นเทใส่แก้ว ทำไมข้างนอกแก้วถึงมีหยดน้ำอยู่ข้างนอก
อืม
เราทำกลับกัน เราเป็นการสร้างหยดน้ำข้างในขวดแทน นะการที่เราเทน้ำเย็นแล้วข้างนอกมันมีหยดน้ำเพราะข้างนอกมันร้อนกว่าข้างในถูกไหมข้างในเย็นกว่าข้างนอกร้อนกว่ามันเลยเป็นหยดน้ำ นั้นเราก็ทำกลับกันครับเราทำให้ข้างในมันร้อนกว่า ข้างนอกเย็นกว่าน้ำจะไปเกิดข้างในครับ พอเสร็จมันก็จะหยดแล้วก็ไหลไปที่ฐานข้างล่างรากมันก็ดูดขึ้นมาเองครับนี่คือวิธีการรดน้ำการสร้าง
อื
condense เพราะฉะนั้นการรดน้ำเราต้องการทำให้ข้างในมันร้อนข้างในเราทำไงเราก็เปิดแอร์ให้ต่ำที่สุดเพื่อให้อุณหภูมิรอบขวดมันเย็น
ม
ข้างในจะเกิดเป็นไอน้ำ ถูกไหมครับนั่นคือเราก็ปิดแอร์ด้วยอะไรด้วยแล้วก็สร้าง condense ขึ้นมา สังเกตว่าที่ฝามันจะมีรูครับ เราไม่สามารถปิดตายได้นะทุกคนเพราะต้นไม้หายใจไม่ออกแน่นอน นะที่ฝาจะมีรูอยู่แต่ว่ารูเนี่ยจะถูกปิดด้วย micropore สี่เหลี่ยมที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับนะความละเอียด 200 ไมครอน ก็คือสามารถกันเชื้อโรคกันอะไรได้ในระดับหนึ่งผมใช้ว่าในระดับหนึ่งนะครับเราไม่สามารถเจาะรูโล่งๆได้ครับโอกาสเชื้อโรคจะลงมีสูง
อืม
แล้วก็ไฮไลท์สำคัญที่สุดนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะได้ไปชิมถั่งเช่าด้วยกันนะผมอยากจะบอกพวกเราว่า พวกเราสังเกตไหมว่าข้าวที่มันอยู่ในขวดเนี่ยมันอยู่ตั้ง2 เดือน ทำไมข้าวไม่เน่า นี่คือความมหัศจรรย์ของถั่งเช่านะครับ สาเหตุที่ข้าวไม่เน่าก็เพราะว่า เวลาถั่งเช่ามันสร้างเส้นใยควบคุมอาณาจักรมันไว้แล้วเนี่ย เชื้อโรคหรือเชื้อราตัวอื่นมันจะลงไปไม่ถึงข้าว มันเลยทำให้ข้าวเราไม่เน่าเพราะข้าวเน่าเกิดจากอะไรเชื้อโรคเชื้อราแบคทีเรียมันลงไปในข้าวข้าวเราถึงเน่าใช่ไหมครับ นี่แหละครับ ความมหัศจรรย์ของมันที่2 เดือนข้าวไม่เน่า
อืม
ถึงแม้ว่าอุณหภูมิที่เราเลี้ยงมันก็แค่10 กว่าองศาเห็นไหมครับซึ่งจริงข้าวมันต้องบูดข้าวต้องเน่าจริงไหมครับถ้าตามหลักแล้ว อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปชิมถั่งเช่าข้างนอกด้วยกันครับ
โอเค
เขาเรียกราก นะครับหรือคอมโพส ตัวเนี้ยเขาไม่เรียกดอกเห็ดนะ เขาเรียกต้นเห็ดนะพวกเราเห็ดไม่มีดอกนะเข้าใจตรงกันก่อนนะ เพราะถ้ามีดอกมันต้องเกิดลูกถูกไหมครับ <laughs> นะอ่ะหาลูก วิธีการเราจะต้องแยกตัวรากกับตัวดอกโทษทีครับตัวต้นเนี่ยออกจากกันก่อนแบบนี้นะครับ วันนั้นจะมี2ส่วนหลักๆอย่างที่ผมเรียนแจ้งพวกเรานะครับตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่านะครับ ข้าวเนี่ย2 เดือนทำไมข้าวไม่เน่าโอเคไหมครับให้พวกเราเข้าใจ นะครับข้าวยังกินได้ปกตินะครับ
อืมยังกำลังจะถามอยู่
กินได้ครับนะ เดี๋ยวให้พวกเราลองชิมดูแต่ว่าแน่นอนไอ้ความอร่อยมันไม่เหมือนข้าวหุงสุกใหม่ๆหรอกถูกไหมครับแต่แค่ให้พวกเราดูว่าเฮ้ยมันไม่เน่านะ2 เดือนข้าวไม่เน่านะครับตัวอันนี้ตัวต้น นะครับก็ทานได้เลยนะครับตัวต้นเห็ดสดๆ เพราะอะไรรู้ไหมครับ
อร่อยมาก สารอาหาร 100%
อาจารย์เต่าต้องกินเยอะๆเลยนะคะ
เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนว่าเวลาเราเอามาอบ ความร้อนมันทำลายสารลงถูกไหมครับ
กินแล้วเมื่อกี้ มาแล้วต้องกินให้ครบคือกินให้หายปวดแข้งปวดขาเลยนะครับวันนี้ใครหลายๆคนอยากจะมานะเดี๋ยวผมจะพามานะที่นี่นะท่านดร.พร้อม ต้อนรับทุกๆท่านนะครับ
มากินสดด้วยกัน มา
ไปถ่ายห้องสว่าง มาถึงฟาร์มไม่ทานได้ไงวันนี้ต้องถั่งเช่าสดๆบอกได้เลยคุณภาพแน่นมากนี่คือเคล็ดลับที่ทำให้สุภาพสตรีนะครับแพ้ชายไทยอย่างเรานะครับบอกได้เลยว่า <laughs> มันปึงปังมากนะครับแล้ววันนี้ผมบอกได้เลยว่าทุกคนต้องทาน สดๆแต่ หากท่านไม่ได้ทานสดๆผมมีแนะนำนะครับ นี่ครับ My Cordy Plus ไม่แพ้กันกับถั่งเช่าสดๆเลยครับวันนี้สกัดแบบสดๆนะครับมีพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านวันนี้อย่ายอมแพ้ชายไทยต้องสู้เท่านั้นครับ